ผ้ายันนารายณ์ทรงครุฑประทับยืนอยู่พระราหูก็เพียบพร้อมด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ประโยชน์ของการใช้ก็อยู่ที่กุศลเจตนา เอาไปในทางที่ดีก็จะดียิ่งขึ้น หรือบางคนที่เขามีข้อหามยามร้าย ต้องการเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ต้องการเอาเทพเทวาเป็นที่พึ่ง เขาก็มีผ้ายันไว้ก็จะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาตามฐานานุรูปความต้องการของเขา ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาบริจาคโลหิตกัน จะได้เป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์ ส่วนผ้ายันนี้ก็เป็นเพียงให้กำลังใจผู้ที่มากระทำความดี ได้เป็นที่ระลึกติดตัวไป